สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ 23 กรกฎาคม 2025 วันนี้Fear and Greed Index 74 จากวันนี้ 72 นะครับ เมื่อคืนนี้ลุงเจริญไปกล่าวสุนทรพจน์งานประชุมภาคธนาคาร แล้วก็มีข่าวว่าหลังจากนั้นเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมง ลุงเจริญยื่นจดหมายลาออก ผลปรากฏจดหมายลาออกเป็นข่าวปลอมนะครับเมื่อคืนตอนกล่าวสุนทรพจน์หรือทุกครั้งที่ลุงเจริญกล่าวสุนทรพจน์เนี่ยชาวบ้านชาวช่องนักลงทุนลุ้นว่าลุงเจริญส่งสัญญาณ และพูดถึงภาพรวมเศรษฐกิจ แต่เมื่อคืนเนี่ยแกไม่ได้พูดเลย เมื่อคืนมาถึง Good Morning หรือเมื่อเช้าเวลาสหรัฐอเมริกา คือเมื่อคืนเวลาไทย 19:30 น.มาถึงแกบอก Good Morning ขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมสัมมนาขอบคุณคุณมิเชลบอลแมนส์ที่จัดงานนี้ขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณทีมงานธนาคารกลางที่ทำงานอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อยวันนี้เราจะได้รับฟังมุมมองของนักวิชาการบุคลากรที่มีความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับระบบธนาคาร เสาหลักของการสร้างเงินทุนต้องมี risk based capital management leverage requirements นู่นนั่นนี่เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการเปิดการประชุมเกี่ยวกับธนาคารในสหรัฐอเมริกาว่าจะบริหารสินทรัพย์ของลูกค้ายังไงนะจะต้องมี capital เก็บไว้ยังไงบริหารความเสี่ยงอะไรยังไง ลุงเจริญบอกว่าการประชุมครั้งนี้มันจะทำให้เราทำงานได้สอดคล้องกันทั้งประเทศ ธนาคารใหญ่ๆทำงานร่วมกันเพื่อจะได้แข่งขันกับนานาประเทศได้ และพัฒนาเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา ธนาคารกลางพร้อมรับฟังแนวคิดใหม่ๆ และผมพร้อมตั้งหน้าตั้งตารอฟังความคิดเห็นของพวกคุณวันนี้จบ เมื่อวานเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาบอกพี่บอลอย่าลืมมาเล่ามาแปลให้ฟัง ผมเดินไปหยิบปากกาดินสอเดินกลับมาลุงเจริญลงเวที ตอนแรกนึกว่าลุงไปฉี่ปรากฏลุงพูดจบแล้วนะครับ คือปกติเดิมทีเนี่ยเอาละ1สัปดาห์ก่อน FOMC กรรมการและประธานเนี่ยไม่สามารถออกมาพูดถึงนโยบายมาพูดถึงรายละเอียดสำคัญสำคัญว่าจะขึ้นดอกหรือลดดอก ตรงนี้เราเข้าใจ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการส่งสัญญาณบ้างไม่มากก็น้อย และไหนจะข่าวลือจะถูกไล่ออกจะลาออก ลุงเจริญไม่พูดเลยนะครับ หลังจากนั้นประมาณ 3 ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้น มีข่าวลุงเจริญเขียนจดหมายลาออก และวุฒิสมาชิกฝั่งริพับลิกันสวชื่อคุณไมค์ลีนะแกออกมาทวีตบอกว่าลุงเจริญไปแล้ว พอแกทวีตเสร็จทุกคนขากรรไกรค้าง เพราะทุกคนเชื่อว่าข่าวที่มาจากนักการเมือง มันต้องมีความชัดเจน มันจะต้องมีความ เที่ยงตรงไม่ใช่ fake news แต่พอข่าวนั้นออกมาปุ๊บ มีคนจับได้ ตาประทับธนาคารกลางเนี่ย ปกติมันต้องเขียนว่า Board of Governors Federal Reserve System แต่ในภาพเนี่ยมันดันเขียนว่า ODO of Governy 8EB Irie Ball Reserve สยิตอะไรสักอย่าง ซึ่งคนที่ชอบ gen ภาพจะทราบดีเวลา gen ภาพเนี่ย ตัวเล็กๆ โลโก้ต่างๆเนี่ยมันจะเพี้ยน นะครับ ก็สรุปเลยเป็น fake news ภาพ gen ไม่เนียน สวหน้าแตกแยกย้าย ลุงเจริญอยู่ต่อ จบข่าวต่อไปเป็นข่าวกีฬา นะครับ ทีนี้ในฝั่งโลกคริปโตเนี่ยเพื่อน วันนี้ผมเตรียมข่าวดีเตรียมข่าวกาวมาเล่า ข่าวเกี่ยวกับ Bitwise ได้รับการอนุมัติให้ convert Crypto Index มาเป็น Crypto ETF ศูนย์ข่าวชั้นนำอย่าง Watcher.guru ตอนตี 4เวลาไทยก็ออกมาทวีตนะครับ บอกว่า SEC อนุมัติการ convert Bitwise Crypto Fund มาเป็น ETF มีทั้ง Bitcoin ETH XRP Solana ADA Sui Litecoin Polkadot Link และ AVAX หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง มีข่าวว่าคุณเชอรี่ เฮวูด ผู้ช่วยเลขาธิการ SEC ขอใช้คำสั่ง 431E คำสั่งระงับการอนุมัติการ convert ชั่วคราว เพื่อให้หน่วยงาน SEC เนี่ยทบทวนกระบวนการใหม่อีกครั้งจบ นะ คือเดิมทีเนี่ยเพื่อน Bitwise เขามี Index Fund นะ Index Fund ก็คือ ไม่ได้เปิดให้นักลงทุนรายย่อยลงทุน แต่เปิดให้สถาบันการเงินคนที่มีเงินเยอะๆเนี่ยเข้ามาลงทุนกับ Index Fund ใน Index Fund มี 10 คริปโตที่พูดถึง Bitwise ขอ SEC ว่า convert มาเป็น Spot ETF ได้ไหม แต่เป็นตะกร้านะตะกร้าที่มีทั้งเนี่ย Bitcoin ETH XRP Solana อะไรต่างๆเนี่ย นักลงทุนก็ลุ้นว่า มันจะผ่าน แล้วมันก็ผ่านจริงๆนะ SEC อนุญาตให้ convert แต่ ไม่กี่ชั่วโมงให้หลัง ผู้ช่วยเลขาธิการบอก convert ไม่ได้ ขอระงับเป็นงานชั่วคราว หลายสื่อข่าวมองว่า อาจจะมีความไม่ลงรอยกันภายใน SEC นะครับ ก็เป็นอะไรที่งงมึน แต่ก็ต้องดูต่อไป บรรยากาศ ตอนนี้หลังจาก Genius Act ผ่านเนี่ย นักลงทุนหันไปสนใจข่าวอย่าง ข่าวภาษีลุงทรัมป์ว่าจะเจรจากี่ประเทศใกล้จะถึง1สิงหา แล้วก็ในส่วนของ FOMC ใกล้จะมาแล้ว แล้วก็สัปดาห์นี้เป็น สัปดาห์ ผลประกอบการหุ้นใหญ่ๆในสหรัฐอเมริกาใครที่เล่นหุ้นสหรัฐ สัปดาห์นี้ค่อนข้างสำคัญนะถ้าผลประกอบการดีคริปโตไม่มากก็น้อยก็ไปในทางที่ดีได้อานิสงส์ นะครับ เพื่อนๆที่ตามข่าวเมื่อคืนทั้งในส่วนคำพูดลุงเจริญการกล่าวสุนทรพจน์ ข่าว ภาษีลุงทรัมป์ และข่าว Bitwise ETF เนี่ย คิดยังไงมีอะไรเสริม คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม